สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ คิด.เรื่อง.อยู่นะครับผมมิโซครับ
ผมเก้งครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่โครงการ The Matt สุขุมวิท 101/1 จาก Akra land and house จำกัดครับ
คุณผู้ชมโครงการเนี่ยเป็นโครงการตึกคู่ low rise นะคุณผู้ชมตอนนี้เขาเพิ่งเปิดสำนักงานขายตัวโครงการจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราสองคนพาคุณผู้ชมไปดูด้วยกันครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราพามาชมโครงการคอนโดมิเนียมย่านปุณณวิถีกันครับ กับโครงการ The Matt สุขุมวิท 101/1 จาก Akra land and house จำกัดครับ โครงการตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท 101/1 หรือซอยวชิรธรรมสาธิตนะครับ อยู่ห่างจากรถไฟฟ้า BTS สถานีปุณณวิถีและสถานีอุดมสุขมาประมาณ 2.5 กิโลเมตร บริเวณท้ายซอยสามารถลัดเลาะไปออกถนนศรีนครินทร์ได้ ซึ่งบนถนนศรีนครินทร์ก็จะมีตลาดนัดรถไฟ ห้างซีคอนสแควร์และศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คอยู่ด้วยครับ ภายในซอยสุขุมวิท 101/1 มีลักษณะเป็นถนนขับสวนกันได้ 2 เลนนะครับ ทั้งสองข้างทางส่วนใหญ่จะเป็นร้านค้า ร้านอาหาร อาคารพาณิชย์ และมีตลาดสดอย่างตลาดมหาสินอยู่ภายในซอยด้วยครับ The Matt สุขุมวิท 101/1 เป็นโครงการคอนโดมิเนียม low rise สูง 8 ชั้น มี 2 อาคารนะครับ บนที่ดินขนาดประมาณ 2 ไร่ มียูนิตพักอาศัย 279 ยูนิต จอดรถได้ 43%ครับ รูปแบบห้องของโครงการนี้มีให้เลือกหลากหลาย type นะครับ ตั้งแต่สตูดิโอไปจนถึง 2 bedroom รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
เรามาดูโมเดลของโครงการกันนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็คือซอยสุขุมวิท 101/1 นะครับ ซึ่งตัวโครงการเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 2 อาคาร คือมีอาคาร A อยู่ทางด้านหน้านะครับ แล้วก็อาคาร B ถัดเข้าไปทางด้านหลังนะครับ ลักษณะของการจอดรถเนี่ยนะครับเขาจะจอดรถที่ชั้น 1 ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นการจอดรถใต้อาคารซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งสามารถจอดรถได้ 43% นะ การเดินรถเนี่ยนะครับเข้ามาจากทางด้านหน้าตรงนี้นะ เราจะมาเจอกับป้อมรปภ.ที่เขาคอยดูแลรักษาความปลอดภัยอยู่ข้างหน้า ในความเป็นจริงตรงนี้จะมีไม้กั้นกระดกอยู่ด้วยนะครับ ถัดเข้ามาด้านในเนี่ยนะครับก็คือเขาจะวิ่งรถลอดใต้อาคารนะผ่านอาคาร B ไปจนถึงอาคาร A ตรงนี้เพื่อที่จะวนออกมาด้านหน้าอีกรอบหนึ่งซึ่งเป็นลักษณะของการเดินรถเป็นแบบ one way นะครับส่วนพักอาศัยนะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่ชั้น2นะไปจนถึงชั้น 8 เลยนะครับของทั้ง 2 อาคารนะครับซึ่งแต่ละอาคารเนี่ยเขาจะมีล็อบบี้ลิฟต์เป็นของตัวเองแยกจากกันเลยของใครของมันนะครับและนอกจากนี้นะครับยังมีล็อบบี้หลักอีกหนึ่งจุดที่ด้านหน้าตรงนี้นะครับเอาไว้ต้อนรับเผื่อว่าแขกไปใครมาเนี่ยก็สามารถมานั่งรับรองตรงนี้ได้ โดยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็ออกแบบมาเป็น double volume ด้วย แล้วก็จะมีบันไดเวียนเนี่ยสามารถเดินขึ้นไปที่ชั้น 2 แล้วก็ไปเจอกับ Facility ที่อยู่ที่ตึก A ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งที่ชั้น 2 ตรงนี้นะครับจะมี Facility ที่มีทั้งห้องสมุดนะครับห้อง Co-working Space มีห้องฟิตเนสนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีห้องน้ำแยกชายหญิงไว้ให้ด้วย เพราะว่าชั้น 2 ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเดินออกไปที่บันไดนะเพื่อที่จะเชื่อมลงไปชั้น 1 ไปเจอกับพื้นที่ของสระว่ายน้ำตรงนี้ได้ครับซึ่งสระว่ายน้ำเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ชั้น1นะระหว่างทั้ง 2 อาคารนะครับโดยเขาออกแบบมาเนี่ยเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะความกว้างอยู่ที่ 5 เมตรนะครับความยาวอยู่ที่ 18.5 เมตรนะครับสามารถว่ายออกกำลังกายได้นะโดยรอบๆสระนะครับเขาจะมีการออกแบบให้เป็นระแนงสูงประมาณ 2.5 เมตร เพื่อที่จะกั้นความเป็นส่วนตัวให้กับสระว่ายน้ำแล้วก็มีการออกแบบให้เป็นพื้นที่สีเขียวนะปลูกต้นไม้มีพื้นที่นั่งเล่นให้กับลูกบ้านเนี่ยมานั่งพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้กันได้นะครับส่วน Facility อีกจุดหนึ่งนะครับจะอยู่ที่อาคาร B โดยเขาจะจัดเอาไว้ที่ชั้น rooftop เลยนะครับแต่ว่าลูกบ้านที่อยู่อาคาร A ก็สามารถมาใช้ได้เหมือนกันนะโดยเราสามารถขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น 8 นะครับแล้วก็เดินขึ้นบันไดหนึ่งชั้นหนึ่งนะก็จะมาเจอ Facility ที่ชั้นนี้ที่เขาจัดออกมาเป็นพื้นที่สีเขียวที่อยู่ชั้นบนสุดนะครับผมโดยจะมีการออกแบบให้เป็นแบบ landscape มีทางเดินนะมีพื้นที่นั่งเล่นตามจุดต่างๆ แล้วก็ศาลานั่งพักผ่อนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีการปลูกต้นไม้ใหญ่เอาไว้เพื่อเสริมสร้างบรรยากาศด้วยนะครับ
คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมมาดูห้อง one bedroom ขนาด 27 ตารางเมตรของเขาก่อน ห้องท้ายนี้จะเป็นห้องหลักของโครงการเลย คือจะมีจำนวนห้องเยอะที่สุดแล้วนะครับ
ครับผม อืม
รูปแบบการขายของเขาเนี่ยเขาจะขายแบบ fully furnished ก็คือให้เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างทั้ง
ใช่
built in ทั้งลอยตัวที่เราเห็น
อืม ครับ
แต่ของที่เขาไม่ให้ท
อืมี่
เป็นวัสดุตกแต่งหรือเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เขาไม่ได้ให้เขาจะติดว่า for decoration only ติดไว้ให้
Relation
อันนี้คุณผู้ชมก็ต้องเลือกดูนะครับ
ใช่ครับ อืม
ที่นี่พอเดินเข้ามาอยากให้สังเกตพื้นก่อน
ครับ
พื้นเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันดูเหมือนพื้นลามิเนตแต่ความจริงไม่ใช่นะ
อืม ครับผม
ความจริงแล้วเนี่ยเป็นพื้นไวนิล
ครับ
ซึ่งพื้นไวนิลเนี่ยมันเป็นวัสดุสังเคราะห์
อืม
ข้อดีของมันก็คือมันทนน้ำ
อืม
ทนพวก สารเคมีพวกอะไรต่างๆหลายอย่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ขึ้นรา
อืมพื้น ใช่
ดังนั้นเนี่ยเวลาคุณผู้ชมทำน้ำหกเลอะเทอะทำอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดูโอเคกว่าการที่เราใช้พื้นลามิเนตมากเพราะมันล้างเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายกว่า
อืม อืม ครับผม
แล้วก็แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่ง
ยังไงครับพี่โอ
มันทำยากคือโครงการส่วนใหญ่เขาเลยไม่ทำกันเพราะว่าเวลาจะใช้พื้นไวนิลเนี่ยพวกนี้
อืม
โครงการเวลาก่อสร้างต้องปรับพื้นให้เรียบกริบสนิทเลย
ครับ โอ้ไม่งั้นมันจะเป็นคลื่นนะใช่ไหม
ใช่แล้วถึงปูพื้นแบบนี้ดังนั้นในอนาคตถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเกิดไม่ชอบอยากจะเปลี่ยนเป็นพื้นอย่างอื่นอยากจะปูพรมดูอะไร
ครับอืม อืม
เลาะพื้นตรงนี้ออกแล้วทำมันจะง่ายกว่ามากเพราะว่าพื้นมันถูกปรับมาให้เรียบแล้วครับ
อ๋อ ครับผมวันนี้เข้ามาในห้องอย่างแรกที่อยากจะให้ดูก็คือส่วนของประตูก่อนเลยนะครับผมประตูเนี่ยนะครับเขาก็จะมีตัวลูกบิดที่เป็นก้านแบบนี้ไว้ให้อันนึงก็คือใช้กุญแจไขเข้ามาแต่นอกจากนี้เนี่ยเขาจะมีระบบ
อืม อืม อืม
digital door lock ไว้ให้ด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะใช้รหัสใช้คีย์การ์ดแล้วเนี่ยระบบนี้เนี่ยสามารถใช้บลูทูธได้ด้วยเพื่อที่จะ
อืม
sync กับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของเราคือเราต้องโหลดแอปพลิเคชันของเจ้า Samsung เนี่ยนะครับมาแล้วก็สามารถกดเปิดปลดล็อกห้องนะผ่านแอปพลิเคชันตรงนี้ได้เลยนะครับ
ครับคุณผู้ชมส่วนฟังก์ชันการใช้งานของเฟอร์นิเจอร์หรือของวัสดุต่างๆที่เขาวางไว้ทางด้านนี้ก็จะวางเป็นโซฟาไว้แบบนี้เป็นโซฟา2ที่นั่งวางชิดผนังแบบนี้คุณผู้ชมซึ่งอันนี้เขาให้มาเลยซึ่งขนาดของโซฟาก็ประมาณนี้คุณผู้ชม
อืม ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็ด้านหลังเนี่ยพอเรานั่งแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ยมันยังสามารถที่จะติดตู้แขวนอะไรต่างๆได้อีกนิดหน่อยครับ
อืม ครับซึ่งฝั่งตรงข้ามกับส่วนของโซฟาตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่วางทีวีนะครับโครงการเนี่ยเขาจะให้ไอตัวโต๊ะเก็บของตรงนี้ที่เป็นเหมือนเคาน์เตอร์เนี่ยเอาไว้วางของเก็บพวกของเล็กๆน้อยๆเนี่ยด้านใต้ตรงนี้ได้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เอาไว้วางทีวีนี่แหละนะจะวางตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้ก็ได้หรือติดผนังนี้ก็ได้นะครับซึ่งผนังตรงนี้เขาเป็น decoration เอาไว้ให้นะครับอย่างที่บอกคือเขาจะมีติดป้ายนี้ไว้ให้ว่า for decoration only นะครับด้านบนนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เป็นไอเดียแล้วกันเผื่อว่าเราอยากที่จะตกแต่งห้องแล้วทำเป็นชั้นวางของเก็บของตกแต่งเพิ่มเติมด้านบนนะครับ
ใช่ครับส่วนตรงนี้คุณผู้ชมที่เห็นเป็น บิวเป็นตู้เก็บของตรงนี้จริงๆเขาก็ไม่ได้ให้มาเหมือนกันนะอันนี้คือจะทำก็ทำได้เพราะมันเป็นผนังที่เว้าเข้าไปเนื่องมาจากมันมีเสาตรงนี้นะครับ ก็อย่างหนึ่งเวลาคุณผู้ชมบิวตู้เก็บของที่อยู่ใน condo เนี่ยผมแนะนำคุณผู้ชมว่า จะพยายามทำชั้นวางของที่มันเปิดโล่งแบบนี้เพราะมันจะมีฝุ่น
อืมครับ
เวลาเราวางเราก็ต้องเอากล่องมาใส่ดีดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะเก็บของให้มันเงียบเวลาเข้ามาดูแล้วเนี่ยห้องมันดูเรียบร้อยเพราะว่า
อื ม
condo พื้นที่มันน้อยอะเก่ง
ใช่
ถ้าเราเก็บของแล้วมันรกๆมันจะดูไม่ดีเลยดังนั้นตรงนี้เวลาเราบิวตู้บิวอะไรเนี่ยให้มันมีฝาปิดมีหน้าบานแบบนี้อย่างนี้จะดีกว่าเวลาเราเก็บของจะได้โยนทุกอย่างเข้าไปในนั้น
ครับ อืมอืม มาใช่
ไม่ต้องมามีกล่องใส่มันอีกครับ
ครับ
ส่วนตรงนี้พื้นที่ถัดมาเนี่ยจะเป็นครัวนะคุณผู้ชมซึ่งครัวเนี่ยจะเป็นครัวปิดก็จะมีประตูกระจกบานเลื่อนเลื่อนเปิดปิดแบบนี้ได้นะครับเวลาเราทำครัวทำอะไรต่างๆภายในเวลามีกลิ่นจะได้ไม่ออกมารบกวนข้างนอกมากจนเกินไปนัก ขนาดของครัวเนี่ยมันมีพื้นที่มากพอที่เขาจะวางโต๊ะอาหารแบบ2ที่นั่งเอาไว้แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเก้าอี้ไว้ให้ด้วยนะครับส่วนพื้นที่ทางด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่วางแพนทรีครัวนะครับก็จะมีอ่างล้างจานนะครับมีไมโครเวฟวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีเตามีเครื่องดูดควันของ Next ไว้ให้แบบนี้พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่วางตู้เย็นมาตรฐานคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นคนที่ใช้พื้นที่ในครัวนี้บ่อยๆแล้วก็ทำกับข้าวกินเองประจำผมอยากจะแนะนำคุณผู้ชมอย่างหนึ่งก็คือว่าผมอยากให้คุณผู้ชมติดตู้แขวนด้านบนอีกสักชุดหนึ่งเพราะว่าพื้นที่แค่นี้ถ้าคุณผู้ชมทำครัวเยอะๆนะมันจะไม่พอตรงนี้ควรจะเป็นพื้นที่เก็บอาหารเก็บเครื่องปรุงเก็บอะไรส่วนพวกภาชนะนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเราสามารถที่จะมาแขวนเก็บไว้ตรงนี้ได้ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยู่คนเดียววางโต๊ะแบบนี้โอเคพอละแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยู่2คนโต๊ะแค่นี้มันไม่พอกินกันนะคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยแนะนำว่ายกออกไปเลยนะครับแล้วใช้เป็น โต๊ะไปซื้อโต๊ะที่อีเกียก็ได้เป็นโต๊ะพับอะครับแล้วก็แขวนไว้เหมือนกันนะครับ เก้าอี้ก็เป็นเก้าอี้พับแล้วก็แขวนไว้ที่ผนังเหมือนกันเวลาเราไม่ใช้งานเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันจะโล่งๆเลยมันจะได้ไม่ดูเกะกะอึดอัดสายตาแต่เวลาเราจะกินข้าวเราเอาโต๊ะแขวนมาตั้งปุ๊บเนี่ยขนาดมันจะพอดีนั่งกินกัน2คนแบบไม่ต้องเกรงใจใครครับคุณผู้ชมส่วนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีระเบียงด้วยซึ่งตัวระเบียงเขาก็จะมีประตูกระจกกั้นแบบนี้เหมือนกันขนาดของระเบียงตามเท่าที่คุณผู้ชมเห็นแล้วเขาจะติดคอมเพรสเซอร์แอร์2ตัวแขวนไว้นะครับพื้นที่ข้างล่างก็เลยเป็นพื้นที่ที่พอจะวางเครื่องซักผ้าได้แล้วก็มีพื้นที่สำหรับตากผ้าวางผ้าอะไรไว้ตรงนี้พอประมาณครับ
ถัดมาเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับคือเข้าได้จากทางส่วนพื้นที่นั่งเล่นเลยนะครับโดยสุขภัณฑ์ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่เขาให้มาเนี่ยหลักๆจะเป็นของ American Standard นะทั้งอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์นะครับอย่างอ่างล้างหน้าเนี่ยจะมีช่องเก็บของด้านล่างเป็นตู้เอาไว้ให้เราเก็บของนี้ได้ด้วยนะครับเข้ามาด้านในครับตรงนี้จะเป็นส่วนอาบน้ำนะครับที่เขาจะมีการกั้นฉากกั้นกระจกนะเป็นแบบ3ตอนแบบนี้เอาไว้ให้นะครับจะได้มีพื้นที่เดินเข้าตรงนี้กว้างหน่อยนะแต่เวลาเดินเข้ามานี้ต้องระวังนิดนึงครับเพราะเขาจะมีธรณีด้านล่างเนี่ยสูงขึ้นมานิดนึงนะเพื่อที่จะกั้นส่วนเปียกส่วนแห้งให้อาบน้ำเนี่ยเผื่อมันน้ำซึมน้ำอะไรมันจะได้ตรงนี้ช่วยกั้นได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็มีประตูตรงนี้ด้วยกั้นอีกระดับหนึ่งด้วยนะครับซึ่งเข้ามาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนอาบน้ำและด้านข้างตรงนี้ก็จะมีช่องให้เราวางพวกเครื่องอาบน้ำต่างๆได้ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับส่วนห้องนอนจริงอาจจะอยู่ตรงนี้อยู่ติดกับส่วนของห้องน้ำเลย
อืม ครับผม
พอเดินเข้ามาในห้องนอนปุ๊บเนี่ยตรงนี้ก็เขาจะวางเตียง5ฟุตไว้ให้นะครับ
อืม
ซึ่งเตียงอ่ะวางเกือบจะชิดผนังทางด้านนี้เลยนะ
ครับ
เหลือพื้นที่อีกนิดนึงนะครับพอให้เป็นช่องสำหรับใส่ม่านเท่านั้นเอง
อ่า อ่าใช่
ในความเป็นจริงอ่ะห้องนี้เวลาจัดเตียงขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่กันกี่คน
อืม
ถ้าเราอยู่กัน2คนนะเตียงอ่ะต้องขยับมาทางด้านนี้นิดหน่อยทางด้านเก้งนิดนึง
ครับผม อ่า
นะครับให้มันมีพื้นที่ให้เรากลิ้งตัวลงข้างเตียงได้
อ๋อ ครับ
ไม่ใช่หลีกภัยนะ
<laughs> ยังไง
แต่แบบเวลาเราลงจากเตียงเราต้องมีสเปซสำหรับการลงนะไม่งั้นเราลุกขึ้นมาแล้วลงทางปลายเตียงมันไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ
ใช่ ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่คนเดียวพยายามวางชิดผนังทางด้านนี้ให้มากที่สุดเพื่อให้เหลือสเปซสำหรับวางโต๊ะหัวเตียงได้
อืม อืมจะได้วางโต๊ะหัวเตียงใหญ่ๆได้หน่อย
ใช่ส่วนปลายเตียงอ่ะมันจะมีระยะพอประมาณนะครับคือเราไม่ต้องเอาทีวีมาแขวนผนังแบบเขาก็ได้
ครับ อืม
เราวาง sideboard วางทีวีแบบแบนๆหน่อย
อ๋อครับ
แบบเดี๋ยวนี้มันมีขายนะไอ้พวก sideboard บางๆที่วางตามห้องใน
อืม
condo อ่ะ
อืมครับ
ขนาดมันจะบางๆมากเลยคุณผู้ชมคุณผู้ชมซื้อมาปุ๊บแล้วก็เอาทีวีบางๆพวก LED เดี๋ยวนี้บางจะตายวางบนมันเลยนะครับจะได้มี
อืม อืม
space สำหรับเก็บของอะไรต่างๆด้วยครับคุณผู้ชม
อืม ครับผมแล้วก็พื้นที่ข้างเตียงทางฝั่งนี้นะครับทางโครงการเขาก็จะมีการบิวนะส่วนที่เป็นโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ตู้เสื้อผ้าตรงนี้มาให้ด้วยนะครับอย่างตู้เสื้อผ้าเนี่ยนะครับเขาจะให้เป็นบานเลื่อนนะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ถ้าเป็นบานเปิดมันน่าจะเปิดแล้วอึดอัดแหละก็คือบานเลื่อนอย่างเงี้ยสะดวกดีนะครับแล้วก็ตรงพื้นที่ข้างเตียงตรงนี้ครับถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ชิดเตียงไปที่ฝั่งหนึ่งเนี่ยมันก็จะเหลือพื้นที่ประมาณนี้แหละคือเวลาจะวางโต๊ะข้างเตียงอาจจะเป็นโต๊ะที่ไม่ใหญ่มากนะเพราะว่าถ้าใหญ่มากเวลาเราเปิดตู้อะไรพวกนี้มันอาจจะเกะกะนิดนึงก็อาจจะเป็นโต๊ะที่เล็กๆหน่อยจะได้เอาไว้วางโคมไฟหัวเตียงหรือวางหนังสืออะไรไว้อ่านก่อนนอนก็ได้นะครับ
พามาดูอีกห้องหนึ่งบ้างคุณผู้ชมห้องนี้จะเป็นห้องเริ่มต้นของเขาคือขนาดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 21 ตารางเมตรเขาถือเป็นห้องสตูดิโอคุณผู้ชม
อืม ครับ
ตัวห้องเนี่ยสเปคของที่ได้จะคล้ายกับห้องเมื่อกี้เลยก็คือเขาให้แบบ
อืม ใช่
fully furnished
อืม
คือเฟอร์นิเจอร์หลายอันน่ะที่เขาให้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ built in
ครับ
แต่ส่วนที่เขาไม่ให้ก็เหมือนเดิมก็จะติดว่า for decoration นี่คุณผู้ชมก็ลองไปดูเองแต่ฟังก์ชันของห้องนี้เขาจัดออกมาเป็นห้องสตูดิโอซึ่งพอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะมาเจอพื้นที่โถงตรงนี้ก่อน
ครับผม ใช่ อืม ครับ
โถงตรงนี้เขาจะจัดฟังก์ชันออกมาเป็นส่วนครัวนะ
อืม
ส่วนครัวก็จะมีพื้นที่วางตู้เย็น
ใช่
ซึ่งตู้เย็นเนี่ยเขาใส่ตู้เย็นมาใหญ่มากคุณผู้ชมแต่ในทางปฏิบัติจริงๆอ่ะห้องขนาดนี้ส่วนมากจะอยู่กันคนเดียว
อืม ครับ
หรืออาจจะแบบบางทีมีแฟนนานๆมาอยู่ด้วยกันทีอะไรเงี้ยตู้เย็นไม่ต้องใหญ่มากก็ได้เราใช้ตู้เย็นขนาดเล็กลงมาหืน่อยเพื่อจะได้เหลือสเปซสำหรับวางถังขยะอีกสักอันนึงหรือวางพวกไม้กงไม้กวาดของชงของใช้อะไรต่างๆแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวคือคุณผู้ชมครับห้องนี้เขาคิดว่าคนที่อยู่ที่นี่ไม่น่าจะทำกับข้าวกินบ่อยนะ
อืม อ มครับผม อ๋อ ครับ อ่า ครับ
หรือเต็มที่ก็ใช้แบบอุ่นอาหารทำนู่นทำนี่อะไรเล็กๆน้อยๆใช่นะครับแล้วก็ตรงนี้เขาก็เลยให้เป็นอ่างล้างจานมากับพื้นที่เตรียมอาหารอีกนิดเดียวไม่ได้ใหญ่มากพื้นที่เก็บของก็ประมาณนี้แต่มีเตามีเครื่องดูดควันให้นะ
อืม ซื้อมาแล้วก็มาอุ่นเอานะครับ ครับ อืม
แล้วก็ไมโครเวฟวางข้างล่างนะครับก็จะได้ไม่เสียพื้นที่ในการใช้งานครับ
อืม ครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งครับตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับผมซึ่งภายในเนี่ยเขาก็จัดฟังก์ชันให้มาเป็นมาตรฐานเลยนะมีฝั่งหนึ่งนะครับเป็นอ่างล้างหน้าของ American Standard นะครับมีช่องเก็บของด้านล่างให้ด้วยเก็บของได้เล็กๆน้อยๆนะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามกับอ่างล้างหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์ของ American Standard เหมือนกันถัดเข้าไปด้านในก็จะเป็นส่วนอาบน้ำแล้วครับโดยเขาจะมีการกั้นฉากกั้นกระจกที่เป็นบานเลื่อนเอาไว้ให้ด้วยนะครับไว้กั้นส่วนเปียกส่วนแห้งครับ
คุณผู้ชมครับตัวพื้นที่ตรงนี้มันมีทั้งห้องน้ำมีทั้งครัวซึ่งบางทีอาจจะมีกลิ่นดังนั้นเนี่ยตัวโครงการเนี่ยเขาจะกั้นเป็นประตู
อืม ใช่ อ่า
ให้ชุดหนึ่งเป็นประตูกระจกซึ่งอันนี้นอกจากจากการพวกกลิ่นพวกสร้างพื้นที่ที่มันแตกต่างกันแล้วเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
มันกันเสียงด้วย
อ๋อครับ
บางทีเวลาเราดูทีวีเสียงดังหรือทำอะไรเสียงดังในห้องเสียงจะได้ไม่ออกไปรบกวนเพื่อนบ้านอะไรพวกนี้
อืม อย่างเช่น อย่างเช่น อะไรนะครับนอกจากดูทีวีเล่นเกม
เล่นเกมอ่านหนังสือเสียงดังอะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม
อ๋อพวกนี้เสียงดังเชียร์บอลเชียร์บอล ครับ
ส่วนถัดเข้ามาพ้นพื้นที่ที่เป็นส่วนของพื้นที่ใช้งานครัวกับห้องน้ำแล้วเนี่ยตรงนี้เข้ามาจะเป็นห้องนอนแล้วนะคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งห้องนอนห้องสตูดิโอเนี่ยเปิดประตูบานเลื่อนเข้ามาก็เป็นเตียงเลยคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งเตียงอันนี้เขาวางเตียง5ฟุตไว้ให้นะครับแล้วก็
ครับ
ลักษณะของเตียงอ่ะคุณผู้ชมมันจะชิดกับผนังด้านหนึ่ง
อืม อืม
ทำให้มีพื้นที่หัวเตียงด้านข้างแค่ด้านเดียว
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยห้องลักษณะการจัดวางเตียงแบบนี้มันเหมาะกับการนอนคนเดียวนะ
อืม
เพราะว่าเวลาเราพลิกตัวลงจากเตียงเราจะต้องมีพื้นที่ด้านข้างเตียงไง
อ๋อก็คือลงฝั่งเดียวได้เลย
ใช่ไม่งั้นเราจะกลิ้งเกลือกนัวเนียกันอยู่นั่นแหละมันจะไม่ได้ลงจากเตียงสักที
ไม่งั้นต้องขยับลงปลายเตียงมันก็ไม่ค่อยถนัดไงนะครับ
ใช่เฮ้ยแล้วนี่แบบมีวางกางเกงไว้ให้แบบนี้ด้วยเหรอ
อันนี้เป็น prop ครับไม่ใช่ของผม
คุณผู้ชมครับพื้นที่เตียงที่เขาให้มาตรงนี้มันจะมีลิ้นชักนะสำหรับเปิดแล้วก็ ใส่พวกของที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้บางอย่างที่ต้องการจะเก็บอย่างเช่น
ครับ อืม
ถุงเท้า
อ๋อโอ้
เทียนโซ่กุญแจมือ
อ๋อเดี๋ยวก่อนเทียนก็พอแล้วเผื่อไฟดับนะครับ
<laughs> คุณผู้ชมแต่เวลาเปิดปิดเนี่ยต้องระวังนะคือเวลาปิดก็ต้องปิดให้มันสนิทไปเลยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเวลาเปิดค้างไว้เดินลงมาแล้วเหยียบลิ้นชักมันอันตรายครับคุณผู้ชม
ครับ อืม อ๋อ ครับ
ส่วนพื้นที่ด้านข้างเตียงอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปมันจะมีสเปซอยู่ประมาณเท่านี้ซึ่งตรงนี้เขาติดเป็นกระจกเอาไว้ให้ดูนะครับคือทำให้ห้องมันดูมีความกว้างมากขึ้นแต่ในความเป็นจริงอ่ะผนังตรงนี้เป็นผนังโล่งๆซึ่งเราจะเอาโต๊ะหัวเตียงมาวางจะเหมาะที่สุดเพราะว่าเวลาเราชาร์จแบตมือถือทำนู่นทำนี่หรือตั้งนาฬิกาปลุกมันต้องมีพื้นที่วางตรงนี้ครับส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นระเบียง ระเบียงที่เขาให้มาจะเป็นระเบียงขนาดประมาณเท่าที่คุณผู้ชมเห็นพอที่เราจะวาง เรียกว่าเครื่องซักผ้าด้านล่างได้แล้วก็คอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยเขาแขวนไว้ด้านบนอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยพื้นที่ที่เหลือตรงนี้ก็ยังพอตากผ้าแขวนผ้าอะไรพวกนี้ได้ครับคุณผู้ชม
ส่วนของบริเวณปลายเตียงนะครับตรงนี้เนี่ยจะไม่ใช่พื้นที่ของวางทีวีนะแต่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับซึ่งห้อง type เนี่ยครับเขาจะให้ตู้เสื้อผ้าเป็นแบบบานเปิดแบบนี้พี่โอเพราะว่าพื้นที่ปลายเตียงตรงนี้มันมากพอที่จะเป็นบานเปิดสวิงแบบนี้ได้นะครับถัดเข้ามาครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนนั่งเล่นดูทีวีและในโครงการเขาจะมีการบิวเป็นตู้เก็บของด้านล่างตรงนี้เอาไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อเรามีซีดีมีหนังสือมีของอยากเก็บเนี่ยก็เก็บที่บริเวณตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ทีวีเนี่ยก็ถ้าเราอยากจะได้ทีวีจอใหญ่หน่อยก็แนะนำว่าเป็นติดผนังไปเลยจะได้มีระยะดูทีวีที่มากขึ้นนะครับส่วนโซฟาตรงนี้ครับเขาก็ให้มาเหมือนกันนะครับก็เอาไว้สำหรับนั่งดูทีวีได้ ซึ่งพื้นที่ living ตรงนี้ที่เป็นนั่งดูทีวีตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับพื้นที่กระจกด้วยก็คือสามารถเปิดให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้นะครับนั่งดูทีวีไปชมวิวไปด้านนอกไปได้ด้วยแล้วก็เปิดหน้าต่างระบายอากาศได้ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมซื้อห้องห้องนี้ เรามีข้อแนะนำนิดนึงถ้าคุณผู้ชมถ้าเกิดเดินเข้ามาดูด้วยกันกับเราแบบนี้คุณผู้ชมจะมีจุดที่สังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือมันไม่มีโต๊ะกินข้าว
อืม ครับ อืม เออใช่
มันไม่มีโต๊ะกินข้าวแล้วก็บางทีเนี่ยเราต้องการใช้สเปซได้อย่างเต็มที่ดังนั้นเนี่ยคนที่ซื้อห้องนี้ผมแนะนำให้ใช้เฟอร์นิเจอร์แบบที่มันพับเก็บได้หลายๆอย่าง
อืม ครับผม
อย่างโซฟาก็เหมือนกันถ้าไม่อยากจะเสียดายมากอันนี้ก็ยกกลับบ้านหรือไปให้คนอื่นใช้ไปแล้วเราพยายามจะใช้ซื้อโซฟาที่มันสามารถที่จะดึงมาเป็นที่นอนได้
อ๋อ ครับ
บางทีแขกไปใครมาน้องมาเยี่ยมญาติมาหาหรือมีคนมามีเพื่อนมาอะไรนี้สามารถที่จะดึงโซฟาขยับด้านแล้วก็ทำเป็นที่นอนได้
อืม อืม อ๋อครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกพื้นที่กินข้าว
อืม
มันไม่มีโต๊ะรับประทานอาหารไม่มีพื้นที่ที่จะวางโต๊ะรับประทานอาหารใช่ไหม
ใช่
ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำให้คุณผู้ชมมาซื้อโต๊ะรับประทานอาหารแบบพับเก็บได้
อืม
แล้วพับเก็บได้เนี่ยเราก็วางไว้ข้างตู้เย็นนั่นแหละเก้ง
อ๋อเสียบไว้ข้างๆได้
เสียบไว้ข้างตู้เย็นไม่ต้องใช้ตู้เย็นใหญ่มากให้มันมีสเปซเหลือพอจะวางโต๊ะกินข้าวได้
ครับ ครับ
พอเราจะใช้เราก็ดึงโต๊ะกินข้าวมา
อืม
ส่วนเก้าอี้เดี๋ยวนี้เวลาคุณผู้ชมไปที่อีเกียหรืออะไรต่างๆมันจะมีเก้าอี้พับแบบบางๆแล้วแขวนเข้าผนังได้ด้วยเหมือนกันนะ
อืม อืม อ๋อครับ
คืออันนี้เราก็เอาสามารถเอาแขวนเข้าผนังได้เวลาจะใช้ก็หยิบเข้ามาแล้วก็มาวางนั่งกินข้าวได้อันนี้ก็จะเป็นอีก
อืม
option หนึ่งสำหรับคนที่เลือกห้องประมาณขนาดนี้ครับ
แล้วเราก็เดินชมโครงการกันมาเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่โอครับโครงการนี้เหมาะกับใครครับ
คุณผู้ชมโครงการนี้มันอยู่ซอยสุขุมวิท 101/1 นะซึ่งก็จะอยู่ระหว่างซอยหลักของย่านนี้คืออุดมสุขกับปุณวิถี
อืม ครับผม
สองซอยนี้จะเป็นซอยที่แบบว่ามีชุมชนพักอาศัยดั้งเดิมของเขาแต่เนิ่นนานมาแล้วล่ะ
อืม
แล้วก็จะเป็นชุมชนที่ค่อนข้างหนาแน่นพอสมควร
ครับ
ส่วนตัวซอยเนี่ยมันจะมีทางเชื่อมทางลัดเข้าหากันซึ่งเราพอจะอนุโลมได้ว่าจริงๆมันเป็นทำเลเดียวกันก็ได้
อืม ครับ
ดังนั้นโครงการนี้มันน่าจะเหมาะกับคนที่คุ้นเคยใช้ชีวิตทำงานอยู่อาศัยในพื้นที่บริเวณนี้จนชินละ
อืม ครับ
แล้วก็ไม่ได้อยากจะไปหาบ้านอยู่ในโซนอื่น
อืม
ก็สามารถที่จะใช้ทำเลตรงนี้เป็นจุดสำคัญในการเลือกบ้านให้กับตัวเองได้
อืม
อย่างไรก็ดีต้องบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งก็คือตัวโครงการเนี่ยมันอยู่ลึกเข้ามาในซอยพอสมควรนะ
ครับ
หมายความว่าเวลาเราจะออกไปปากซอยสุขุมวิทเนี่ยจะต้องมีรถ
อืม อืมใช้รถ
ถ้าเราไม่มีรถก็ต้องใช้รถสาธารณะ
ครับ
แต่รถสาธารณะในซอยนี้เยอะมากเรามี option ให้เลือกทั้งพวกรถสี่ล้อเล็ก
อืม อ่า
ทั้งพวกมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆ
ครับ
หรือ ถ้าเราออกเป็นเวลาตามที่เราออกเป็นประจำ
อืม
ที่โครงการเขาก็จะมีบริการรถรับส่ง
ครับผม
ไปปากซอยสุขุมวิทให้ด้วยซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างหนึ่งสำหรับคนไม่มีรถครับ
อืม ครับ
ตัวโครงการเนี่ยรูปแบบโครงการเขาเป็น low rise ดังนั้นเนี่ย
อืม
มันก็มี facility ส่วนกลางอ่ะพอประมาณนะ
ครับ
เราจะไปคาดหวังแบบสระใหญ่อลังการตุ้มแบบพื้นที่ส่วนกลางเยอะๆแบบพวกโครงการ
อ่า
high rise ไม่ได้
อืม
ก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางให้ลูกบ้านทั้งสองตึกใช้งานได้คิดว่าน่าจะพอเพียง
ครับผม อืม
แต่ความที่มันเป็นโครงการ low rise ดังนั้นพวกค่าใช้จ่ายส่วนกลางการดูแลรักษาหรือขนาดของ
อืม
facility เมื่อเทียบกับจำนวนยูนิตเนี่ยมันก็เลยน่าจะ
อืม
balance กันคุณผู้ชม
อืม
อย่างไรก็ดีจุดเด่นของที่โครงการนี้ที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมก็คือ ขนาดห้อง
ครับ
มันเริ่มต้นที่ขนาดค่อนข้างเล็ก
อืม
หมายถึงประมาณ21ตารางเมตรเอง
ใช่
ดังนั้นถ้าจัดดีๆใส่ของไปให้ครบแล้วเนี่ยถ้าเราอยู่อาศัยได้เนี่ยแพ็กเกจรวมที่เราซื้อเนี่ย มันจะจ่ายเงินไม่เยอะมากเมื่อเทียบกับโครงการที่เริ่มแบบขนาด
อ๋อครับ
30-40 ตารางเมตรซึ่งอันนั้นเนี่ยเราต้องมีเงินในกระเป๋าเยอะพอสมควรซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่คิดว่าจะมองหาบ้านในย่านนี้ครับ
อืม และสำหรับใครนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการนี้ครับสามารถไปอ่านรีวิวเจาะลึกกันได้ครับที่เว็บไซต์ thinkofliving.com นะครับ
และเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ youtube.com/thinkofliving ครับ และวันนี้พวกเราสองคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ